หนูยังมีหวังเกรทฝากข้อความนี้ถึงแจ็คกี้ หลังกระแสจิ้นเก้าดังกระหึ่มเรียกว่าแทบจะยกธงขาวขอยอมแพ้ไปเลยก็ว่าได้สำหรับดาราสาวอารมณ์ดี แม่น้องบองแจ็คกี้ชาคลีน หลังเตาะและแอลหนุ่มเข้มเกรทวรินทร์มานาน แต่แล้วพักหลังๆกระแสของเกรทและนางเอกสาวเก้าสุภัสราดันมาแรงมาก เหตุเพราะสาวเก้าเพิ่งเป็นโสด ซึ่งแจ็คกี้เองก็พอจะรู้ว่าเก้าคือสเปคของเกรทถ้าเปิดตัวเมื่อไหร่ก็บอกก่อนนะสักอาทิตย์จะได้เตรียมเพลงคำยินดีเอาไว้ร้อง แถมยังไปตัดพ้อกับหนุ่มอเล็กธีรเดชเพื่อนซี้หนุ่มเกรทอีกว่าหนูยังมีหวังไหม เขาจีบกันจริงหรือเปล่า เล่นเอาชาวเน็ตออกอาการเห็นอกเห็นใจไปตามๆกัน ล่าสุดหนุ่มเกรทออกมาเปิดใจ เรื่องนี้กับทีมงานนายเอนเตอร์เทนระบุว่าตนกับเก้าไม่มีอะไรเลยจริงๆ ทั้งคู่เป็นแค่พี่น้องกัน กระแสจิ้นต่างๆ น่าจะเป็นมาจากผลพวง จากละครของตน และเก้าเล่นด้วยกันที่ทางช่องเอากลับมา rerun อีกครั้ง ส่วนข่าวลือก่อนหน้านี้ เรื่องพระเอกควงคู่จิ้นไปเที่ยวอยุธยา ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง ถ้าดูจากไทม์ไลน์ตอนนั้นเก้าอยู่ต่างประเทศ ส่วนตนก็ไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดเลย ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้แน่นอน แต่พอถามว่าจีบเก้าหรือเปล่า เพราะเก้าก็โสด เกรทตอบมาว่าไม่ใช่แค่เก้าโสด ผมก็โสด แต่ไม่ได้จีบจริงๆ เราเป็นพี่น้องกัน ส่วนที่ช่วงนี้ผมโพสต์อะไรเก้าจะเข้ามาคอมเมนต์แซวตลอด จริงๆเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่คนเพิ่งจะมาสังเกตช่วงนี้ ถามว่าโสดกับโสดจะจีบกันไหมล่ะตกลง เกรทยิ้มแบบเขินๆก็จะตอบมาว่าเป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้ตอบไม่ได้ ที่ตอบได้ตอนนี้คือเป็นพี่น้องกัน ก่อนฝากถึงแจ็คกี้ชาคลีน ว่าจะให้ตอบยังไง ก็ยอมรับว่าช่วงนี้แจ็คกี้หายไปเลยจริงๆ ไม่ค่อยมาคอมเมนต์เหมือนเมื่อก่อน ฝากบอกแจ็คกี้ว่ามาได้ไม่มีปัญหา ขอขอบคุณภาพเกรทวรินทร์เก้าสุภัสราแจ็คกี้ชาคลีน ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ